สั่งของ ในความต้องการของศูนย์ เนเทคของเราหรือว่ากระทรวงเทคโนโลยีนั้นก็มั่นใจว่าคงเห็นภาพผู้หญิงคนนี้ แล้วก็คิดว่าจะนำมาให้เกิดประโยชน์กับประชาชนทั่วไปเหมือนกับที่ท่านดรชัยชัยถามว่าบุคคลทั่วไปคือใครนะคะนั้นก็เดาใจว่าทางกระทรวงเทคโนโลยีก็คิดว่า ตั้งแต่รากหญ้า จนถึงระดับผู้นำของประเทศ จะต้องใช้เทคโนโลยีเป็น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราก็คือ โน้ตบุ๊กใช้ไม่ได้ราคาแพง ไวเลสก็ไม่มี ที่โรงเรียนไม่สามารถจะใช้ โน้ตบุ๊กได้ทุกที่ถ้าไม่มีสตังค์ในการที่ไปหาไวเลสมาติดไว้ นะคะ คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องราคาไม่ใช่บาทสองบาท พอซื้อมาปั๊บวันพรุ่งนี้เสียเสื่อมเสียทันที นั้นเกิดการสูญเสียในประเทศอย่างหลากหลาย และไม่มั่นใจว่าการที่ทาง แผนพัฒนาฉบับที่สองเนี่ยแผนแม่บทครั้งที่สองเนี่ยต้องการที่จะพัฒนาเฉพาะบุคคลระดับอุดมศึกษาขึ้นไป จะมีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นไม่มากนักแล้วเด็กทั้งหลายที่ไปเล่นเกมเด็กทั้งหลายที่ไปทำอะไรที่มันไม่เหมาะไม่เหมาะสม เป็นเพราะว่า กระทรวงของเรา ขอโทษค่ะกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศหรือไม่ เราควบคุมไม่ได้ เราส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะให้กับเขาไม่ได้ใช่หรือไม่ อยากจะให้กลับมาคิดตรงนี้นะคะว่าถ้าเด็กของเราตั้งแต่ประถม มัธยม ทำไม่ได้ในสิ่งที่ควรจะทำ จะส่งเสริมผู้ใหญ่ได้อย่างไรขอบคุณมากค่ะ